ค่ะมื้อนี้มีแนวทางด่วนด่วนฟ้าขาดนะคะ แนวทางของปู่สมพงษ์เลขเทวดานะคะ ปู่บอกว่าอยากจะให้แนวทางลาวนะคะให้ FC นะคะ ปู่บอกว่าแนวทางลาวของปู่นี่กับเขานะคะ ที่สำคัญเลขมันจะมา3ตัวหางเดียวคล้ายๆเลขปู่ขาวนะคะ ปู่บอกว่างวดมีงวดหนึ่งที่เขา3ตัวแต่คืองวด126นะคะ126ลาวนะคะ เขา3ตัวนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดวันที่7กรกฎาคม2568นะคะ ปู่สมพงษ์นะคะ เลขเทวดานะคะให้มาไปเที่ยวประเทศลาวหรือไปกินตำลาวนะคะ ให้มา3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่สมพงษ์ เลขเทวดา แนวทางตำลาวงวดวันที่7กรกฎาคม2568นะคะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ปู่โทรมาหานนทิยามีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะหรือว่าจังใดเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ตอนนี้นนทิยาขออนุญาตตั้งกล้องเด้อค่ะ
เอาตั้งก็ตั้งตัว ผู้วางที่ผู้ว่า ไอ เอาเลขเล่าบ่
ขอเลขลาวเอาค่ะ
เพราะว่าผู้ สองงวดที่ผ่านมามันเข้าของเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
คือว่าสองงวดที่ผ่านมานั่น งวดที่มันออก06เนี่ยผู้ให้06กับ01เลขมันออก06เนาะ
ค่ะ
เพราะว่างวดบางหันผู้ให้เขาเจ้าอัน79กับ76มันออก79วันนี้ว่าผู้วางวันนี้มันจะมีโชคจังซี่นะ
ลาววันที่7
แม่น วันที่7
ลาววันที่7กรกฎาคม
ผู้ที่บอกอันหนึ่งเพราะว่าเด็กผู้เด้อ เด็กเทวดาเนี่ย เล่นลาวก็ได้เล่นห้าน้อยก็ได้ผู้มักห้าน้อยก็ไปเล่นโลด
ค่ะ
มันจะออกของเพิ่นเบิดทุกตัวละ ไปลาวกับแม่นเด้ไปห้าน้อยกับแม่นเด้เรียกผู้นะ
ค่ะ ค่ะ
อันมันจังสมมติว่ามันออกมื้อนี้แล้วมื้อหลังเอา ไปเล่นรถมันจะออกของเพิ่นเลย
ค่ะ
เมื่อคืนมื้อวานนี่โยมโทรมาบอกผู้ว่าเรียกผู้ที่ว่า ทั้งช่องนนทิยาออกห้าน้อยเบิดว่าซั่นว่า
509
มันออกแล้วมันก็ออกได้คือเก่าล่ะบ่ต้องไปตกใจดอกกูเลยบางที
ค่ะ
ว่าเนี่ยออกฮอด3ตัวออกฮอด2ตัว เบิดตัว59 50เขาว่า59ออกจังว่า2 3น้อยเขาว่า
ค่ะ
เอามันบ่เป็นหยังดอกมันก็เป็นจังซั่นแหละของเทวดาเพิ่นฮู้เบิดกูเลยวาจั่งซี้
มันเป็น 509 509โอ้
มันบ่เที่ยง แม่นบ่แม่นคือโยมว่าบ่
ค่ะนนทิยาบ่ทันเข้าไปเบิ่งแต่ว่ามื้อนั้นปู่ให้มาแต่บน ให้มา509
เออนั่นแหละ กูก็ลืมเว้าให้นนทิยาฟังว่าคันเรียกเทวดาเนี่ยเพิ่นให้ได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ห้าน้อยก็ห้าน้อยแฮงแม่นแฮงไปดีเด้ห้าน้อยน่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้มักเล่นผู้มักเสี่ยงโชคกับมื้อละ5 บาท10 บาทเอาไปเล่นโลด มันจะได้เงินใช้
ค่ะ
หยอของเพิ่นนั่นสลับเป็นอาทิตย์แหละ แต่ว่ามื้อนี้ปู่จะให้อันเพิ่นบ้านเฮาเด้อ
ค่ะ ไปเที่ยวประเทศลาวแม่นบ่ค่ะปู่
เทียบมัน แม่นแม่นประเทียบมันโชคดี มันมีผู้ให้อันทางเลขลาวบ่
มีให้ก็มีเขามีหลุดนนทิยาก็เลยหยุดก่อน
โอ้คือบ่เอาร่วมกันไปโลด
ก็ เพิ่นให้ถูกแล้วก็หยุดสองงวดแล้วบ่ถูกนนทิยาก็เลยว่าค่ะปู่ให้ก็จะเอาของปู่ลงไปก่อน FC จะบ่ได้สับสนนะคะปู่
เออค่อยไปเอาทีละเจ้าเอาเนาะ
ค่ะเอาทีละเจ้าถ้าเจ้าได้หลุดก็คือหยุดก่อนเพราะว่ามันก็เป็นสะพานบุญให้หลายอาจารย์หลายสำนักค่ะปู่
เนี่ย อยู่ที่ได้ปู่ขอเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดเลขให้งามๆว่ะ มันเลขงามๆเลขปู่สิตีร่วมกันไปเลยเด้
ค่ะ ร่วมจั่งใดค่ะปู่
เพิ่นเฮ็ดให้ปู่น่ะปู่สิตีให้ไปเลยเด้
ค่ะ
642
642
นี่ล่ะ ที่ชุดเดียวนี่ล่ะ ก็ให้โยมมันเขาตัดเหรียญน้ำ จับอยู่ในหันล่ะ
ตัดก็จะตัดได้64 62 42
46
ก็คือ
46น้ำ
ให้เพิ่นกลับ4664 6226 2442เป็นแบบนี้แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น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 
เลขเทวดานี่เพิ่นเคยตีลังกาจาก6เป็น9เคยมีบ่ค่ะ
ว่าวันนี้เอาเป็น6รถกูว่า
ค่ะ
ไม่ต้องไปเป็น9เราเอาเป็น6ไปเลย
64 46
มีงวดหนึ่งอยู่ที่กูให้อัน
62
อ้วนได้อันเอกเก้านี่มันเข้า3ตัวของเพิ่นน่ะงวดมันออก126นั่นตรงๆเลยเด้วันนั้น
อ๋องวด126มาตรงๆแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น เอาวันนี้เราเมืองปูว่าเทวดาเพิ่นเฮ็ดให้ปู่เห็นเป็นจังซี่ล่ะปู่ตีให้แล้ว
ค่ะ
แต่มัน ได้สองตัวสามตัวเนาะ
ค่ะค่ะ
มีเท่านี้แหละ
ถ้าปู่เน้นนี่จะเน้นตัวใดคะปู่
ปู่สิเน้นที่สองว่ะ
เน้น42
เน้น42 46นี่ล่ะ
42 46
แม่น
มีซ้ำนี่แม่นบ่คะแนวทางของปู่สมพงษ์เลขเทวดาเป็นแนวทางตำลาวงวดวันที่7กรกฎาคม2568มาหางเดียวคือ642นนทิยาตัดให้64
แม่น
46 62 26 42 24ตัวที่ปู่เน้นจริงๆคือ46กับ42นนทิยาลงถูกบ่คะปู่
ถูกต้องถูกต้องเลย
ค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของปู่นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
สาธุเจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่สมพงษ์นะคะเลขเทวดานะคะ ช่วงนี้แนวทางของ อาจารย์พิษณุโลกแนวทางตำเล่าบ่เขานนทิยาขอหยุดนะคะ แนวทางของปู่ขาวนะคะปู่ขาวแนวทางตำเล่ากับบ่เขานนทิยาจำเป็นต้องหยุดนะคะถ้าเกิด มันบ่เขาแล้ว FC เสียเงินหลายนนทิยาเป็นคนที่นำเสนอบ่สบายใจนะคะขอเว้าผ่านคลิปนี้เลยว่าบ่สบายใจนนทิยาจำเป็นต้องหยุดนะคะเอาทีละเจ้าทีละเจ้าไปนะคะ แนวทางของปู่สมพงษ์นี่เป็นเลขเทวดาจะมาคล้ายๆกันกับแนวทางของปู่ขาวนะคะจะมา3ตัวหางเดียวเขาก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะจะมา แนวทางลาวนี่จะมาจะเข้าหรือว่าเขากับบ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางแต่ว่าคำเว้าของปู่บอกว่างวดที่มันมา126มันมา3ตัวตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้แนวทางปู่สมพงษ์เลขเทวดานะคะเพิ่นให้แนวทางตำลาวหรือไปเที่ยวประเทศลาวนะคะเพิ่นให้มา642หางเดียวนะคะ ปู่ค่ะให้นนทิยาตัด64 46 62 26 42 24โตที่ปู่เน้นนนทิยาวงกลมไว้คือคำว่าเน้นคือ46กับ42นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หาซื้อแนวทางตำลาวนะคะไปเที่ยวประเทศลาวตอนเย็นๆนะคะ แนวทางตำลาววันที่7คือวันนี้นะคะ ปู่บอกว่าแนวทางของปู่บางครั้งมันก็ไปได้ทั้งลาวไปได้ทั้ง ฮานอยนะคะนนทิยาจำเป็นต้องปล่อยแบบเร็วๆนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกันแนวทางตำลาวของปู่สมพงษ์เลขเทวดานะคะ